หลังจากที่เราได้ทำคลิปดูลีวายแท้ปลอมไปก่อนหน้านี้ถึง 2 คลิปนะครับ ดูแท้ปลอมเราควรดูยังไง กระดุมมันตอกว่า 501 มันมีริมแดงหรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็คือไม่มี หลายๆ คนดูก็ยังบอกว่าไม่เข้าใจ ตัวที่ผมถืออยู่นี่เป็นลีวายของปลอม 501 เป็นรุ่นที่ปลอมเยอะที่สุดเลย ถ้าเราได้เปรียบเทียบกับกางเกงยีนลีวายของแท้นะครับ เราก็จะสังเกตแบบง่ายเลย เพราะว่าหลาย ๆ อย่างนี้มันก็ไม่ตรงตามแบบที่ Official เขาทำอย่างเช่นป้ายประเก็นฟอนต์ 501 ที่ปั๊มลงไป จะมีความหนาและมีความไม่ละเอียดนะครับ 501 รุ่นปกติมีความแบบดูเรียวกว่า เป็นวิธีดูให้เทียบระหว่างของแท้กับของปลอม ซึ่งถ้าใครไม่มีของแท้เทียบก็ดูยากอีก จุดสังเกตที่ 2 นะครับ ตรง red tab ถ้าเราเปรียบเทียบกับของแท้ความละเอียดความชัดก็ต่างกัน มันดูได้หลายแบบครับ ดูที่กระดุม กระดุมเนี่ยฟอนต์ของแท้นะครับจะมีความคมชัดมากกว่า ถ้าเราสังเกตดีๆ แล้วก็จุดตายนะครับของกางเกงยีนของปลอมที่ทำออกมาแล้วทำให้เราดูง่ายขึ้น เพราะว่าบางทีเลขกระดุมมันอาจจะตั้งใจไม่ปั๊ม เพราะการตั้งใจไม่ปั๊มเราก็ไม่สามารถเช็คกระดุมตรงป้ายแคร์ได้ว่าเป็นเลขลิขสิทธิ์แท้หรือเปล่า จุดตายก็คือหมุดด้านในครับ รวมไปถึงรีเวทที่อยู่ด้านใน จะเป็นเหมือนเปลือกหอยวงกลมๆ ส่วนถ้าเป็นของแท้มันจะปั๊มฟอนต์ลีวายนี่คือตัวที่ผมคิดว่ามันมีจุดตายอยู่ แล้วมันก็ดูค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นลีวายกัน ตัวนี้นะครับเป็นลีวาย501 ริมแดงดูเผินๆนะครับเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าทรายเข้มสวย ตัวนี้นะครับเป็น 501 ตัวเล็กนะครับ แล้วก็จะเขียนข้างบนหัว Care Instruction Inside Garment โอเค ฟอนต์ด้านหน้าเนี่ย มันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับของแท้ ฟอนต์ที่ปักไซส์ L W 30 L 32 อย่างตัวเนี้ย ฟอนต์ก็จะดูแบบรีบๆ ดูแบบไม่คม ถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตนะครับ จากรีวายตัวอื่นเราจะรู้ว่าเออตัวนี้มันแปลกๆนะ แต่มันก็ไม่ใช่จุดตายที่จะดูกางเกงยีนตัวนี้ครับ เพราะว่าเนี่ยการเย็บริมแดงเนี่ยปลายขาก็ลูกโซ่ ริมแดงก็เป็นริมแดงเล็ก ซึ่งรีวายทำริมแดงเล็กในอดีตนะครับ ก็ค่อนข้างคล้ายเลย แต่จุดตายกางเกงยีนตัวนี้กระดุมตอก 3460 เรามาเช็คป้ายว่าตรงกระดุมหรือเปล่า ป้ายเขียน 430 ซึ่งเลขไม่ตรงกันนี่เราสันนิษฐานได้ข้อหนึ่งเลยครับว่าเป็นรีวายของปลอม อย่างตัวแรกที่ผมยกตัวอย่างอะมันจะมีริเวตด้านในเป็นเหมือนเปลือกหอย ตัวเนี้ยตอกเหมือนเลยนะครับแต่จุดตายตัวเนี้ยอยู่ที่กระดุมและจุดตายอย่างหนึ่งป้ายด้านในนะครับหรือที่เราเรียกว่า silver tab ด้านใน ตัวหนังสือนะครับไม่ตรงตามแบบไม่มีความคม มันดูได้ง่ายเลยครับว่าเป็นของปลอม รวมไปถึงตัวนี้ก็ยังไม่มี silver tab ด้วยอย่างที่เราบอกของแท้มันจะมี silver tab อยู่ในกางเกง อันนี้ก็คือยกตัวอย่างตัวที่ 2